ยายแหวงอธิษฐานอะไร
แต่ร้านชาติหน้าให้อยู่อย่างที่ชายนี่อย่าละลายไปไหนนะ
อ๋อ
ไม่ต้องละลายไปไหน
ยายอธิษฐานอะไร เวลาเวลาก่อเจดีย์
ไม่รู้
ฮะ
ไม่ได้รู้
ไม่รู้
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขอย่าละลายไปไหน
ขอให้เย็น ถามยายพร้อมดีกว่า
ใช่
ยายพร้อมอธิษฐานอะไรเวลาสาดน้ำเนี่ย
ฟัง
ไม่รู้จะไม่ได้เรียน
เอ้า
เอาบวชจะถามทำไม
ก็ไม่รู้เนอะ
ไม่รู้ถามถามแม่ถามไม่ออกอยู่วัด
ก็ นี่ไม่บอกว่าขอให้อยู่ขอให้อยู่เย็น
นี่ว่าเป้า
เกิดเชือกจำศีล
ข้ามมาคำแล้วว่า
เดี๋ยวถาม
วางไหนวางไหน
ถถามตะวันเนี่ยตาอธิษฐานอะไรเวลาสาดสาดน้ำลงไปเนี่ย
ไม่รู้จะอธิษฐานอะไรว่าไปทั่ว
เอ้า ว่าไปด้วย
ว่าไปทั่วไหนมันจะดีอ่ะ
ยาย อธิษฐานอะไรเวลามาทำเจดีย์ทรายเนี่ย
เอ้ยก็ลืมแล้วนะเนี่ย
ฮะ
ลืมแล้วนะเนี่ยลืมแล้วนะเนี่ย
ลืมแล้วเหรอเอามันต้องมีคำอธิษฐานใช่ไหม
เออเออมีสิมีอะไรใหญ่เนี่ยถามตัวผู้ใหญ่เนี่ย
ตา
ถามตัวผู้ใหญ่เนี่ย
เอา
อะไรนะเขาก็มาไม่หลายคำหรอกนะไม่ได้ไม่หลายคำหรอกการที่ฐานว่าเกิดชาติไหนอย่าละลายใจใหญ่ว่าเงี้ยบอกสิ
ฮะ
บอกมึงสิ
อะไรนะ
บอกมึงสิเออ
ส่วนใหญ่ถ้าท่านนี่บอกก็จะบอกก็มันก็ต้องขอขมาไม่ใช่เหรอเวลาเราเอาทรายเข้าวัดอ่ะ ใช่ไหมก็เหมือนเอามาคืนใช่ไหมเจ้าผม
ขอสักขันเดี๋ยวได้น้อยจัง
โอ้น้อยก็ไม่ได้ด้วย
เนี่ย